สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ เช้านี้ตอนสายๆป้าแมวก็มาอีกแล้วนะคะ คู่หูกันเลยป้าแมวกับป้าเขียวนี่นะคะ นี่ป้าเขียวค่ะป้าเขียวโบกมือทักทาย FC ด้วยค่ะนี่นะคะป้าเขียวตอนนี้เราอยู่ข้างทางนะคะ FC นี่นะคะ มาข้างทาง มาทำอะไรป้าแมวกับป้าเขียวก็มาเก็บใบมะขามนี่เลยค่ะนี่นะคะ ใบมะขามแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ FC นี่นะคะป้าแมวกับป้าเขียวก็เอาไปปนกับใบช้ำฉาให้นะคะ รอบนี้นะ รอบนี้ส่งใบช้ำฉาพร้อมใบมะขามปนแล้วก็ฆ่าเชื้อรา ให้ FC นะคะ ใส่ปูนขาวที่ผสมกับเปลือกหอยนะคะ ทำการฆ่าเชื้อราไปด้วยในตัว แล้วก็ใส่ยาฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลงไปให้เรียบร้อยนะคะ FC ไปถึง FC ก็ได้ไปปลูกบอนสีสวยๆกันนะคะ FC เดี๋ยวป้าแมวเย็นนี้ป้าแมวก็จะมีการไปทำ YouTube บ้านป้าเขียวอีกรอบนึงนะคะเพื่อทำอะไรทำไมต้องไปทำ YouTube บ้านป้าเขียวอีก เพื่อให้ FC ได้ดูนะคะว่าบอนที่ป้าเขียว ได้ทดลองกับบอนตัวเอง ที่ว่าเราไปเก็บใบช้ำฉามาจากป่านะคะ ซึ่งเอามาปลูกเนาะ FC เอามาปลูกนะคะ ว่าการเจริญเติบโตของเขาน่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะป้าแมวก็ป้าเขียวก็เฝ้าติดตามดูนะคะ FC ซึ่งว่าสวยแล้วมันคือมันพุ่งขึ้นนะคะ เพราะรากเขาเนี่ย ได้กินสารอาหารที่ดีนะคะ สารอาหารที่ดีเนาะสารอาหารที่ดีก็คือใบไม้ของเราเนี่ยนะคะ มันเป็นปุ๋ยที่ดีนะคะ FC นะนี่นะคะป้าเขียวก็อย่างนี้เลยนะ นี่ ก็กวาดแบบนี้เลยค่ะ FC กวาด ข้างล่างมันจะทับชั้นกันมากนะคะ FC นี่นะคะป้าแมวให้ดูชัดๆเลยนะนี่นะไม่ นี่นะคะ เป็นดินก็เป็นดินใบมะขามนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นดินกรวดหินทรายไม่ใช่นะคะ FC เพราะว่า ข้างๆถนนเราเนี่ย มันมีแต่ใบมะขามต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ FC นี่นะคะมีต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่นะคะ นี่เนาะป้าแมวก็มาเก็บกันริมถนนแบบนี้เลยนะคะ FC นี่นะคะ มาเก็บกันแบบนี้เลยนี่นะคะ ค่ะเดี๋ยวหลังจากป้าแมวทำ YouTube เสร็จแล้วค่ะ FC ก็ทักทายป้าแมวกับป้าเขียวมาได้เลยนะคะ ค่ะป้าเขียวบอกเบอร์ป้าเขียวหน่อยสิ
0809459804 ค่ะ
ไม่ได้ยินค่ะ
0809459804 ค่ะ
เนี่ยอันที่จริงได้ยินแล้วค่ะ แต่อยากได้ยินเสียงป้าเขียวนะคะ FC เนาะอยากได้ยินเสียงส่วนมากได้ยินเสียงป้าแมวอย่างเงี้ยนะ FC ก็นั่งยิ้มนะคะโอ้ยป้าแมวก็ชื่นใจนะคะ FC นั่งมองไปป้าแมวบางทีป้าแมวพูดป้าเขียวต้นนี้ต้นอะไรนะเราทั้งสองคือบางที สมองเราก็ สมองอ่ะพูดง่ายๆ FC เราไม่ได้กินสารอาหารหรือบำรุงสมองเลยเนาะเดี๋ยวนี้ป้าแมวกับป้าเขียวก็ชักเริ่มหันมา
สงสัยต้องกินใบมะขามเพื่อช้ำขา
ต้องมากินบำรุงสมองเราบ้างนะบางที มัคควานหลังสันนะคะต้นนั้นนะป้าแมวก็นึกแล้วนึกอีกป้าเขียวก็เอ้ยต้นนั้นนะเหมือนตรงนู้นนะตรงนู้นเอ๊ะตรงนู้นตรงไหนเนาะ ความลืมของเรา สองคน คู่หูนะคะป้าแมวกับป้าเขียวนะ FC ค่ะสิ่งไหนที่ป้าแมวกับป้าเขียวผิดพลาดไปบ้างก็ขอกราบ กลางดวงใจ FC นะคะกราบขอโทษนะคะ ถ้าว่าบอนสีไม่สวยหรือว่าส่งไปรษณีย์แล้วไปถึงช้าอะไรแบบนี้นะคะ FC โทรมาหากับป้าแมวกับป้าเขียวนะคะป้าแมวกับป้าเขียวก็จะช่วยติดตามให้เนาะติดตามให้หรือว่ามันไปถึงไม่สวยเลยใบหัก มันอากาศมันร้อนป้าแมวทำยังไงเนี่ยป้าแมวยินดีเคลมให้นะคะ FC เคลมให้ทุกท่านนะคะนะค่ะบางทีว่า มันต้นเดียวอย่างเงี้ยป้าแมวก็จำไว้คือจำใส่ลายไว้นะคะไม่ใช่ป้าแมวไม่ส่งนะคะป้าแมวส่งให้เผื่อ FC สั่งมาอีกรอบหนึ่งป้าแมวก็ส่งอีกต้นที่ว่าจะต้องเคลมเนี่ยนะคะ คือส่งให้พร้อมกันนะคะ FC เนาะค่ะ ถามว่าใบช้ำฉาขายยังไงโลละ20 บาทโลละ20 บาท4 กิโลขึ้นไปค่าส่งอยู่ที่30 บาทค่ะ FC ค่าส่งอยู่ที่30 บาทนะคะโทรได้ทั้งป้าแมวป้าเขียวนะคะ FC เนี่ยเนาะเดี๋ยวเราก็จะเอาทำการเนี่ยไปคะเขากับ ใบ ช้ำฉาหรือใบก้ามปูนะคะ FC ใบมะขามนะคะ วันนี้ออกมาเก็บเพราะว่าป้าแมวกับป้าเขียวก็เดินมาดูแล้วเนี่ยนะคะเนี่ยนะมันเป็นกองกองแบบนี้เลยค่ะ FC เนี่ยนะเนี่ยใบมะขามทั้งนั้นเลยค่ะเป็นกองกองทั้งนั้นเลยเนี่ยก็แล้วก็เป็นดิน เนี่ยเป็นดินใบมะขามนะคะไม่ใช่ว่าดินอันนั้นเนี่ยคือไปปลูกแล้วดีมากเลยนะคะเนี่ยป้าแมวคุยให้ดูได้เลยนี่ตรงนี้คือใส่ถุงปุ๋ยไปได้เลยนะป้าเขียวตรงเนี้ยไม่ต้องอันนั้นแล้วนี่นะคะ ค่ะเราก็จะเอาไปคะเขาให้นะคะ นี่ มันเป็นทับชั้นอย่างนี้เลยค่ะ FC เนี่ยนะคะเนี่ยป้าแมวคุยให้ดูได้เลยนี่นะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลย เนี่ยถือว่าดีมากเลยค่ะ แบบนี้นะคะแล้วนิ่มนิ่มด้วยนะคะ นิ่มนิ่ม นิ่มมากเลยค่ะ วันนี้ป้าแมวกับป้าเขียวก็ จะรีบเก็บใบ มะขามนะคะ ให้เสร็จ แล้วก็จะรีบไปคะเขาแล้วก็ตากแดดให้แห้ง ส่งให้ FC วันจันทร์นะคะ FC ส่งวันจันทร์รวมทั้งบอนสีแล้วก็ใบช้ำฉา ใบมะขามผสมรวมกันไปเนาะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เจอกันเย็นนี้นะคะ บ้านป้าเขียวนะคะ FC โทรหาป้าเขียวกับป้าแมวได้นะคะ ค่ะป้าแมวขอสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ